ตอนหาเสียงสมัยก่อนก็บอกว่าจะไม่เอาจะไม่ร่วมกับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดสามครั้งชัดๆไม่ร่วมไม่ร่วมไม่ร่วมไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่วันนี้
ทนายเดชาเปลี่ยนครับ
นะนะครับเมื่อวานนี้พลังประชารัฐโดยลุงป้อมได้เปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ นะ นะครับสี่ปีย้ายสามพรรคนะครับ รายงานข่าวนะครับ ย้ายพรรคบ่อยมาก นะครับอยู่หลายพรรคมาก ตอนหาเสียงสมัยก่อนก็บอกว่าจะไม่เอาจะไม่ร่วมกับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดสามครั้งชัดๆไม่ร่วมไม่ร่วมไม่ร่วมไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่วันนี้ นะเปลี่ยนคำพูดใหม่มาอยู่กับ พรรคพลังประชารัฐ นะครับ คุณมิ่งขวัญเป็นนักการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเน้นเรื่องสีสันหวือหวานะครับ ส่วนอุดมการณ์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับจากเดิมนะครับไม่เอาพลังประชารัฐวันนี้ร่วมพลังประชารัฐ ก็นักการเมืองประเทศไทยนะครับผสมพันธุ์กันได้ทุกขั้ว นะครับอะไรที่พี่น้องประชาชนบอกเป็นไปไม่ได้ นะการเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อการมีอำนาจทำได้ทุกอย่าง พี่น้องประชาชนเคยดูนะครับว่าอาชีพนักการเมือง เป็นอาชีพที่ไว้วางใจอะไรไม่ได้นะครับไม่ว่าพรรคการเมืองไหน ทุกคนนั้นต้องการอำนาจ นะเมื่อเข้าสู่อำนาจก็มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินแต่งตั้งโยกย้ายใช้งบประมาณ นะครับและสุดท้าย นักการเมืองบางคนก็ใช้อำนาจ ในการหาผลประโยชน์ทุจริตคอร์รัปชัน ถอนทุนเพราะว่าหลายพรรคการเมืองต้องไปซื้อตัวสส ดาวฤกษ์มาอยู่ในสังกัดพรรค เพื่อ จะได้มีโอกาสในการเข้ามามีอำนาจทางการเมืองเพราะฉะนั้นกรณีของคุณมิ่งขวัญนั้น นะครับก็ คำพูดในอดีตกับปัจจุบันนี้ตรงกันข้ามเลย นะครับพี่น้องประชาชนก็ลองติดตัดสินใจนะครับว่า จะเลือกคุณมิ่งขวัญหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าสถานการณ์เปลี่ยนหรือว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีคนชื่อลุงตู่ คุณมิ่งขวัญเลยเปลี่ยนใจก็แล้วแต่นะครับ จะเลือกใครก็เอาที่สบายใจเลยนะครับจะเอาพลังประชารัฐหรือจะเอาเพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เอาให้เต็มที่เลย นะครับตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังนำเสนอตัวผู้สมัคร นะแคนดิเดตนายก และก็นโยบายต่างๆว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร เกี่ยวกับเรื่องกรณีคุณมิ่งขวัญและคนอื่นนะครับ นะฮะก็ติดตามกันต่อไปเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
แต่ถ้าเกิดมันมาจากการเลือกตั้งหมดตำรวจก็มาจากการเลือกตั้ง ผู้ว่าก็มาจากการเลือกตั้งนะโอ้โหผมว่านะ นะตำรวจจะเปลี่ยนไปเลยอ่ะจะเป็นตำรวจของประชาชนอ่ะ ผู้กำกับโรงนี้ก็ต้องมาผู้กำกับโรงพักนี้มาจากการเลือกตั้งโอ้โห ผู้การจังหวัดมาจากการเลือกตั้งนะผมว่านะตำรวจจะดีกว่านี้ ตำรวจชั่วชั่วตำรวจเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาตำรวจรับสินบนตำรวจติดการพนัน เนี่ยเนี่ยพลตำรวจตรีอะไรติดการพนันอะไรเนี่ยที่เป็นข่าวที่เขาจะออกหมายจับเนี่ย นะตำรวจเปิดบ่อนการพนันไม่มีนะครับเพราะตำรวจที่มาจากประชาชนมันจะไม่ทรยศต่อประชาชนยกเว้นตำรวจที่แม่งมาจากนาย นะมาจากการซื้อขายตำแหน่งไอ้พวกชิบหายพวกนี้มันก็ต้องมาถอนทุนผู้ว่าต่างๆแม่งก็ต้องถอนทุนเพราะอะไร กูจะอยู่ที่นี่สามสิบล้านห้าสิบล้านแปดสิบล้าน นะเหมือนกับต้องประมูลตำแหน่งกันสมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติ ถ้าไอ้พวกชิบหายนี่มาเป็นผู้ว่าเนี่ยมึงคิดดูแล้วครับนะพี่น้องประชาชนคิดดู แม่งก็ต้องมาถอนทุนจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับนะ มันก็ต้องถอนทุนนี่ บางจังหวัดแม่งผูกขาดเลย จังหวัดไหนที่แม่งมีสสเป็นฝ่ายรัฐบาลผูกขาดหมดผู้ว่ากับพวกมันมันจิ้มมาเลยเฮ้ยมึงเอาไอ้คนนี้มาเป็นผู้ว่าจะได้ดูแล อ่าพวกกูธุรกิจกู นายอำเภอก็ของกูผู้กำกับผู้การของกูหมด จังหวัดใหญ่ๆจังหวัดที่แม่งมีสสที่เอ่อพรรคการเมืองระดับหัวหน้าพรรคอยู่คุณไปดูดิทั้งผู้ว่านายอำเภออ่าผู้การผู้กำกับอะไรของพวกมันหมดเพราะฉะนั้นเวลาพวกมันทำผิด ใครจะไปจับ ใครจะไปแจ้งข้อหามัน ผมคงไม่ต้องบอกว่าจังหวัดไหนบ้างนะ นะผมว่าพี่น้องประชาชนก็รู้อ่ะเนี่ยจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยพรรคมันหมดเลยแล้วพรรคมันเป็นหัวหน้าพรรคด้วย และฐานเสียงมันหมดผู้ว่าก็ของมันนายอำเภอมันตำรวจของมันหมด โจรเจิญต่างๆของมันหมดมันครบวงจรแล้วพี่น้องประชาชนชิบหายพวกเราถ้าไม่ใช่พวกมันเราก็ลำบาก เยอะแยะไปหลายจังหวัดจังหวัดที่มันมีพวกเขาเรียกว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่ นะบ้านใหญ่เนี่ยไม่เรียกมันทำไม ก็คือไอ้พวกสสตลอดกาลเป็นตั้งแต่ปู่มาพ่อพ่อมาลูกลูกมาหลานเหลนคือพูดง่าย มึงหากินกัน ภาษีประชาชนเนี่ยหมดทั้งสสก็ของมันอบจก็ของมันเทศมนตรีอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านโจรรปภของมันหมด เนี่ยแล้วประเทศเรามันเป็นไง มันทุกอย่างใครจะทำธุรกิจต้องจ่ายค่าหัวคิวถ้าอย่างนั้นพวกกูก็จะกลั่นแกล้งมึงจะขออนุญาตอะไรต่างๆก็ต้องจ่ายเงินกู เนี่ย ประชาชนอย่าไปเลือกไอ้พวกนี้ นะครับเราต้องเลือกคนใหม่ๆมาใสๆไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนอ่าดีกว่า นะครับนี่แหละครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ นะเออสวคัดเลือกจากอะไรใครไปเลือกมันมาสวสองร้อยห้าสิบคน นะประยุทธ์ใช่ไหมประวิตรใช่ไหม แล้วสองคนนี้มาจากไหนนะครับมาจากการยึดอำนาจหรือเปล่า แล้วก็มาสร้างรัฐธรรมนูญมาอะไรต่างๆก็ก็คิดดูอะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนก็ต้องไปคิดดูอะผมก็แค่จุดประเด็นจุดไฟ inspire ignite พี่น้องประชาชนก็กลับไปคิดดู ว่าเราจะเลือกคนแบบไหน เนี่ยช่วยกันกระจายไปเพจผมเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้ตาสว่าง นะนะมันเข้ามาแล้วก็มันก็อย่างช่วงนี้ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วครับบางพรรคเนี่ยซื้อตัวอย่างเดียว ซื้อตัวสสซื้อตัวสสนะ ก็แบบที่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์บอกว่า นะต้องเป็นประเภทสะสมทรัพย์ หมายความว่าเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะแล้วเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะและตอนนี้อย่างที่คุณสมคิดหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งบอกนะ เนี่ยตอนนี้ใครที่สะสมทรัพย์ไว้เยอะๆมีเงินมีทองเยอะๆจากการบริหารชาติต้องเงินพวกนี้ไปซื้อตัว ตอนนี้สสเขตสี่ร้อยเขตเนี่ย โดนซื้อไปเท่าไหร่แล้ว ไม่ต้องเลือกตั้งหรอกก็สามารถรู้เลยว่าพรรคการเมืองนี้จะได้กี่คนเพราะเขาดูจากคะแนนนิยมที่ผ่านมาเขาซื้อไอ้พวกสสดาวฤกษ์บ้านใหญ่ไปเท่าไหร่แล้ว นะครับ นะหัวหน้าสมคิดเนี่ยพูดชัดเจนเลยเนี่ยนะนะครับ นะพรรคอะไรก็ไม่รู้นะเขาบอกเนี่ยตอนเนี้ยสสเขตสี่ร้อยเขต ซื้อไปหัวละเท่าไหร่แล้วตอนนี้ค่าตัววิ่งเลย สมัยก่อนยี่สิบสามสิบล้านตอนนี้ไม่ได้แล้วห้าสิบก็ไม่รู้ได้แล้วอาจจะหัวละแปดสิบล้าน หรือถึงหนึ่งร้อยล้าน นะครับ มันไม่เห็นเยอะ นะเขาก็ซื้อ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 เข้าไปตอนแรกๆบางพรรคมีอยู่ยี่สิบสามสิบเสียงห้าสิบเสียงอนาคตร้อยกว่าเสียง นะครับร้อยกว่าเสียงเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยที่บอกแลนสไลด์เนี่ยไม่แน่นะ ไม่แน่นะเขาซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปเนี่ยมันเยอะนะ ถ้าไปเล่นนะ ตอนนี้ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปหาเสียงแล้วครับซื้ออย่างเดียว เรามีเงินมาเราบริหารราชการแผ่นดินมาเงินแม่งได้มาเป็นหมื่นหมื่นล้านก็ซื้อไปเนี่ยหัวละร้อยล้าน ตอนนี้ค่าตัวสสเขตไอ้สี่ร้อยสี่ร้อยเขตซื้อไปเท่าไหร่แล้ว นะครับและปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย นะมีแค่ร้อยเสียง นะครับ พรรคการเมืองจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ จะต้องได้คะแนนหนึ่งคนสสเนี่ยสามแสนห้า และพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคปัดเศษสสปัดเศษสสเฟซบุ๊กต่างๆไม่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งหรอก พวกสสเฟซบุ๊กสสเฟซบุ๊กอ่าวันๆโพสเฟซบุ๊กสสประเภทปัดเศษสสเขย่ง ไม่มีโอกาสได้เป็นสสแล้วสมัยสุดท้าย และคนพวกนี้ก็ไม่สมควรเป็นเพราะอะไรเข้าไปก็รับจ้างยกมือ นะ รับจ้างยกมือฝากลูกเข้าเป็นทหารตำรวจ นะรับเงินเดือนไปเป็นขี้ข้าพรรคการเมืองใหญ่เราอย่าไปเลือกมัน นะพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วชิบหายจบไม่มีแล้ว นะทุกอย่างหารร้อย ไม่ใช่หารห้าร้อยเพราะฉะนั้นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนต้องได้คะแนนสามแสนห้าเป็นอย่างต่ำแล้วคุณคิดว่าไอ้พวกปัดเศษไอ้พวกสสเฟซบุ๊กวันๆไม่ทำอะไรเล่นแต่เฟซบุ๊กเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งไหมคุณจะไปเอาคะแนนที่ไหนมาสามแสนห้า สามแสนห้าหมื่นคะแนน เออ นะ นะวันๆนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ไม่ได้เราไม่มีใครเขาเลือกหรอก ตอนเนี้ย พรรคการเมืองที่จะรับการเลือกตั้งมีไม่กี่พรรคหรอก อันดับแรกเพื่อไทย อันนี้เขามี เอฟ ซี เขาอยู่แล้วเนี่ยมีคนเลือก พรรคเพื่อไทย รองลงมาก็พรรคภูมิใจไทยอันนี้เขาก็ นะมีสสมีอะไรที่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งนะ พรรคที่สามพรรคก้าวไกลอันนี้ เอฟ ซี เขาชัดก็พวกเนี่ยโซเชียลทั้งหลายเนี่ย คนรุ่นใหม่ พรรคที่สี่ก็อาจจะเป็นประชาธิปัตย์ นะครับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ นะครับนอกนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว นะเมื่อกี้ผมดูข่าวได้คุยกับนักการเมืองเนี่ยไอ้พรรคเล็กๆน้อยๆพรรคตั้งใหม่เนี่ยนะ นะไม่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งหรอกครับ ผมไม่ต้องระบุละพรรคไหนนะ นะไอ้ที่ตั้งใหม่ทั้งหลายเนี่ยไม่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้ง เชื่อผมนี่ไม่ได้เป็นสสแล้วไม่มีใครเลือกหรอก นะ ไม่มีผมถามนักการเมืองแล้วเพราะฉะนั้นไอ้พรรคตั้งใหม่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยยั่วเยียยั่วเยียแต่ไปหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องมารวมตัวกันตั้งเป็นพรรคใหม่ นะยาก